สวัสดีเพื่อนๆชาวช่องตะวันพารวยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องตะวันพารวย ในวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ วันนี้แอดมินก็ได้นำหลายสำนักเช่นเคยนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังก็จะเป็นแนวทางนะคะ ของแอดหนุ่มเหนือ งวดที่แล้วเข้า 597 และ 97 ตรงๆเลยนะคะ งวดนี้เลขตรงอาจารย์คมงบน้อยเล่นชุดนี้ และก็ไปดูในส่วนของเพิ่มเติมคู่โต๊ดบนของแอดใบฟ้า และก็ของอาจารย์คมเน้นๆล่างแต่ให้กันบนนะคะ แล้วก็แอดสวนแตงเลขลับเฉพาะวงในและก็อื่นๆอีกหลายท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามแอดมินนะคะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับท่านแรกกันเลย นั่นก็คือของหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะ ในชุดหวยขั้นเทพเนาะก็หนุ่มเหนือให้วิ่งรูดมาที่เลข 4 และก็เลข 5 เลขเด่นให้มาที่เลข 4 เลข 9 เลข 1 เลข 3 และเลข 5 นะคะ จับชุดให้เรานะคะที่เลข 4 1 4 3 4 9 5 1 5 3 และ 59 เลยนะคะ ให้เน้นๆกันนะคะที่เลข 49 และก็ให้ฟันที่ 53 นั่นเองนะคะ ในส่วนของชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ และก็ไปดูในส่วนของชุด 3 ตัวบน ให้มาที่ 149 153 และ 154 3 ชุดเท่านั้นนะคะ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ หนุ่มเหนือก็ให้เข้าที่ชุด 3 ตัวตรงเลยนะคะ ในส่วนของ 597 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวชุดฟันชุดเด่นมาที่ 97 ตรงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางของแอดหนุ่มเหนือด้วยนะคะ ไปต่อกันนะคะกับของอาจารย์คม งบน้อยเล่นชุดนี้นะคะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วเช่นกัน ให้ชุด 3 ตัวมาทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ให้มาที่ 752 853 และ 539 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมาที่ 52 53 93 72 85 และ 95 นะคะ ให้กันที่ 83 นั่นเองนะคะ ในส่วนของอาจารย์คมงบน้อยเล่นชุดนี้ ไปดูสถิติงวดที่ผ่านมานะคะของอาจารย์คมนะคะ ให้เข้าชุด 3 ตัวชุดโต๊ดที่ 579 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวเลขล่างที่ 57 ตรงๆเลยนะคะ ชุดบนให้ 2 ตัวที่ 7997 นั่นเอง ก็ขอบคุณแนวทางของอาจารย์คมนะคะ ในชุดงบน้อยเล่นชุดนี้ด้วยเลยนะคะ ค่ะไปต่อกันนะคะกับชุดมาวิ่งนะคะ ให้วิ่งบนมาที่เลข 0 มาแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัวบนให้มาที่ 02 08 และ 3 ตัวบนให้ที่ 908 นะคะของมาวิ่งชุดบนนะคะ แล้วก็ชุดวิ่งล่างมาแน่ๆที่เลข 3 นะคะ จับชุดให้ที่ 2353 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางของมาวิ่งด้วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ มาวิ่งก็ให้เข้าที่เลข 5 เลยนะคะ จับชุดให้ชุด 2 ตัวเข้าที่ 57 ตรงๆ ให้บนแต่ก็ไปออกเลขล่างนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะที่ให้เรามาเป็นข้อมูลกันนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะกับของอาจารย์พีนะคะ อาจารย์พีงวดนี้ก็ให้มาบนนะคะที่เลข 15 35 85 และก็ 95 นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของเลขล่างให้ที่ 35 38 95 และก็ 98 เลยนะคะของอาจารย์พีนะคะ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะของชุดเลขล่างให้มาที่ 97 นะคะ ให้เลขล่างแต่ก็ไปออกบนนะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์พีนะคะ ก็ถือว่าขอบคุณแนวทางด้วยเลยนะคะ ค่ะไปต่อกันเลยนะคะกับของแอดสวนแตงหรือแอดฟินิกนั่นเองในชุดขึ้นฟ้าติดลมบนนะคะ ก็ให้ชุด 3 ตัวบนมาทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน ให้มาที่ 372 739 และ 382 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนมาที่ 72 82 และ 38 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของแนวทางชุดขึ้นฟ้าติดลมบนนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ติดตามก็นำไปพิจารณาได้เนาะและไปดูในส่วนของสถิติงวดที่ผ่านมานะคะของแอดสวนแตงก็ให้เข้าชุด 2 ตัวบนที่ 7997 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางของแอดสวนแตงด้วยเนาะไปต่อกันนะคะกับเว็บคนรักงูนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้เด่นมาที่เลข 3 และเลข 6 เลยนะคะ ให้มาที่ 35 36 37 และ 39 เนาะและไปดูในส่วนของสถิติ รายงวดเลยนะคะของแอดเว็บคนรักงูงวดที่แล้วก็ให้เข้าที่เลขล่าง 57 ตรงๆเลยนะคะ งวดถัดไปก็ให้เข้าที่เลข 30 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเดินดี ติดต่อกันมาให้ถูกติดต่อกันมาถึง 3 งวดเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะจากเว็บคนรักงูด้วย ค่ะไปต่อกันเลยนะคะกับของแนวทางของแอดคมนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็ให้ชุดบนล่างมาทั้งหมด 9 ชุดเช่นเคยนะคะ ให้มาที่เลข 72 73 75 82 83 85 92 93 และก็ 95 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของแอดคมเนาะไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะของแอดคมก็ให้เข้าเลขชุดล่างที่เลข 57 ตรงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางเนาะไปต่อกันนะคะกับของอาจารย์คมเช่นกันนะคะ ในชุดของเน้นล่างกันบนนะคะ ให้มาที่ 85 95 35 83 และก็ 93 นั่นเองในงวด 1 มีนาคม 2565 นี้นะคะ ใครติดตามนะคะก็รับไปเป็นข้อมูลได้เลยเนาะแล้วก็ในงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดเน้นล่างให้ ชุดเน้นล่างกันบนนะคะ ก็ให้เข้าที่ 57 ตรงๆ และก็ให้เข้าที่ 7997 ในส่วนของชุดบนเลยเนาะก็ขอบคุณแนวทางนะคะจากแอดคมด้วยเลยนะคะ ไปต่อกันนะคะกับของแอดนานะคะ งวดนี้ก็ให้เลขล่างมาที่เลข 5 และก็เลข 6 เนาะฟาดล่างเลยนะคะที่เลข 5 ตรงๆเนาะ ฟาดล่างที่เลข 5 เลยนะคะ จับชุดให้ที่ 05 95 85 และก็ 65 นะคะ ก็ขอบคุณแนวทางจากแอดนาด้วยเลยนะคะ ไปต่อกันเนาะกับของคู่โต๊ดบนนะคะ งวดนี้ก็ให้เด่นบนมาที่ 60 และก็ 61 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของชุด 2 ตัว 60 61 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของคู่โต๊ดบนเนาะงวดที่แล้วคู่โต๊ดบนก็ให้หลุดไปนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะกับของแอดใบฟ้าซึ่งให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลมาชุด 3 ตัวนะคะ ให้มาที่ 3 ชุดเช่นเคยเนาะให้มาที่ 735 238 และ 978 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของชุด 3 ตัวบนเนาะแล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะที่ 35 37 38 74 76 และก็ 78 นะคะ แบ่งปันฟรีก็ขอบคุณแนวทางนะคะในชุดของแอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาลสินธุ์ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณแนวทาง เนาะ ค่ะไปดูแนวทางชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือของเลขลับเฉพาะวงในนั่นเองนะคะ งวดนี้ให้ชุดบนล่างมาทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันเนาะชุดแรกให้มาที่ 82 83 93 และก็ 95 นะคะ และชุดที่2เนาะให้มาเช่นกัน ให้มาที่ 08 09 18 และ 19 นั่นเองนะคะ เป็นแนวทางของงวด 1 มีนาคม 65 นี้นะคะ และไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ เลขลับเฉพาะวงในก็ให้หลุดไปนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าให้เข้าบ่อยเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางของเลขลับเฉพาะวงในด้วยนะคะ และวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆสำนักนะคะ ทุกๆท่านเลยที่ให้แอดมินนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆชาวช่องตะวันพารวย ได้เป็นแนวทางนะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ โชคดี สวัสดีค่ะ